ยังเข้ามา ดูมาเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ ผมก็ พูด พูดอะไรไม่เก่งก็พูดอะไรไม่มากครับก็จะ ก็ไม่ไม่นานแล้วครับอยู่อยู่สักชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวก็ลงครับ <laughs> เมื่อกี้ก็ให้มาลิงจับจับสองตัวครับ นี่แหละครับชีวิตกับการทำงานก็เออเวลาว่างๆก็มาคุย อะไรกัน ถ่ายทอดสดคุยอะไรกันให้ ให้ฟังกันมาคุยกันมา มาพูดพบปะพูดคุยกันนะครับพูดอะไรก็ยังพูดจะไม่ถูกเลย <laughs> พูดพูดผิดผิดถูกถูกแล้วครับ นี่ครับใหม่ครับพูดใหม่ช่วงใหม่พูดใหม่มือใหม่อย่างนี้ครับ พูดก็ คือเคอะเขินบางทีก็นะ <laughs> แข้งก็ให้หัวใจพลังบวกมาอีกสองดวงครับขอบคุณมากครับแข้งครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับที่ยัง ที่ยังรับชมและเป็นกำลังใจที่มาฟังครับพูดพูดน้อยๆครับพูดน้อยๆพูดไม่เก่ง ก็ยังมีคนมานั่งมานั่งฟังนั่งอะไรให้กำลังใจอยู่ครับ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่ ที่มา มาชมมาอะไรมาฟังครับ เข้ามาแล้วก็จับไม้จับมือกันอย่างที่ผมว่าก็จับไม้จับมือกันครับเพื่อให้กำลังใจกันและกัน เป็นกำลังใจให้กันและกัน จับไม้จับมือกัน เป็นกำลังใจเข้าไปดูคลิปให้กันสักสองสามนาทีสองสามนาทีนี่กินข้าวมาหมดพอจานแล้วครับ <laughs> ก็หมดแล้วครับ แล้วแล้วก็กดไลค์ให้กันครับไปครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับบางคนทำคลิป คลิปมาดีๆที่ คลิปที่พาไปชมนั่นชมนี่ สวยๆงามๆแล้ว ไม่มีคนมาดูมันก็หมดกำลังใจนะครับก็ต้องก็ต้องไปดูให้เขาบ้างครับไปดูให้เขาสักสองนาทีสามนาทีครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาจะได้นำดีมาให้เราดูอย่าง ของฮีโร่คามินครับคลิปเขาเยอะครับ ผมเข้าไปดูแล้วโหหลายที่ที่เขาเอามาให้ดูนี่ สุดยอดครับสุดยอดครับ บางที่ผมยังไปผมก็ดูที่คลิปเขานั่นแหละครับโอ้มันสวยงามอย่างนี้เองประเทศไทยไม่ต้องไปถึงไหนครับอยู่ประเทศไทยนี่ก็สบาย ชมไปดูไปโอ้โหก็เหมือนเราได้ไปเองนั่นแหละครับเพราะว่ามันอยู่ เรานั่งดูมันก็อยู่ที่หน้าเรานั่นแหละครับมันอยู่ใน มือถือของเราเราก็เห็น ก็เหมือนกับเราได้ไปท่องเที่ยวแล้วโอ้เราก็จะได้รู้ว่าเออคลิปนี้มันดีเนาะมีในประเทศไทยเราก็มีเนาะตรงนั้นตรงนี้ คลิปดีๆครับของนกขมิ้นครับ ไปกดไลค์กดติดตามให้พี่นกขมิ้นเขาด้วยนะครับ นี่ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับก็นี่ก็เวลาล่วงเลยมาชั่วโมงกว่าๆแล้วครับผมก็ จะขอลงไลฟ์ ขอลงไลฟ์แค่นี้นะครับวันนี้นะครับวันหน้าก็ ค่อยเจอกันใหม่นะครับ มีโอกาสดีๆก็จะมาหาเรื่อง มา คุย ให้ เอฟ ซี ให้พี่ๆน้องๆกันฟังอย่างนี้แหละครับ ก็พูดกันเรียเฮระอะไรไปไม่มี เรื่อง ตลกบ้างไม่ตลกบ้างก็ ก็ทนฟังเอาครับผมก็ ก็ไม่มีอะไร มากครับครับก็ก็ขอให้จับไม้จับมือกันไว้ครับ ถ้าจับไม้จับมือกัน ไว้ไม่อยู่คิดว่าไม่อยู่จับขาไว้ครับจับขาไว้เดินไม่ได้นี่ สบายสบายครับหลังคา พี่ๆน้องๆ <laughs> ก็ไม่หลุดครับไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดไปไหนครับจับขาไว้เลยครับ ครับแล้วก็ ผมก็อยากจะผมก็ มาคุยมานานแล้วครับก็ ขอลงไลฟ์ ลงไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะโอกาสหน้าก็ ค่อยหาเรื่องดีๆดีๆมาคุยอะไรกัน หาเรื่องดีๆมาคุยมาหาสาระดีๆมาคุยกันสนุกสนานกันครับ วันหลังๆแล้วค่อยเจอกันนะครับสวัสดีครับ เตรียมก็ให้ฟไปพลังบวกมาสามดวง